แข่งได้ไม่ได้ในเมื่อนั่งตัวเรือถูกนำลำนี้มีความไหลลื่นไม่เบานั่นคือเทพจุฬารักษ์โจดีไซน์ให้การสนับสนุนวันนี้นั่งตัวเรือของโค้ชไทยเริ่มเริ่มล้ำหลังขึ้นมาดูที่ว่าจักรนารายณ์แปดแปดปุ้ยปองเปียกหรือว่าปุ้ยปนาทองบนทีมงาน
ระยะทางมันไกลประมาณห้า ร้อยกว่าเมตรที่ร่องน้ำน้ำมันเรือเทพจุฬารักษ์พิพายหลังลงกว่าพายบนพายเบียดพายแรงจะแสงเลยสูสีดูดีจูจีคุกกี้ถ้าอย่างนี้ไม่รู้ว่าใครเบียดใครแล้วจ้า
ใครมันจะเบียดใครเมื่อบทเบียดเสียดสีแล้วอ่ะลูกบอลทางใครจะไหลเลื่อนกว่ากันดูว่าเรือดีจากเสาตะเกียงคู่มันที่เจ้าสารเสาไว้สู่ลมใจภาวะจังซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในเสาร์อาทิตย์สัปดาห์หน้าแต่ว่าเทพจุฬารักษ์เทพจุฬารักษ์นี่ถ้าบอกประจำเนื้อผ้าเลยนั่นก็คือเรือโอจากค่ายโค้ชไพลินเกิดร้อยโค้ชไพลินเกิดร้อยตอนนี้ส่งเข้าประกวดโดยคุณจุฬารักษ์ประสบนี้
เทพจุฬารักษ์ได้เปรียบเล็กน้อยที่ขวากลางครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินจะไปแล้วแต่ดิ่งไปเทพจักรนารายณ์จักรนารายณ์แปดแปดก็ไม่กลัวไม่ไม่กลัวตักไม่กลัวตะลุยไปเลยกอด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 ได้แรงได้ไม่ได้
แข่งได้ไม่ได้ในเมื่อนั่งตัวเรือถูกนำลำนี้มีความไหลลื่นไม่เบานั่นคือเทพจุฬารักษ์โจดีไซน์ให้การสนับสนุนวันนี้นั่งตัวเรือของโค้ชไทยเริ่มเริ่มล้ำหลังขึ้นมาดูที่ว่าจักรนารายณ์แปดแปดปุ้ยปองเปียกหรือว่าปุ้ยปนาทองบนทีมงานเขลางนครแล้วก็ยังมีอีกหลายๆทีมงานหรือว่าทีมงานเพื่อนปุ้ยถ้าอย่างนี้ต้องยอมรับว่าใส่มันเต็มพิกัดซัดมาเต็มที่ไม่สามารถทานความเร็วความแรงของเรือดีในนามเรืองแสงได้เรือความทางไปครับในนามเทพจุฬารักษ์โจดีไซน์ได้เลยค่อยปล่อยให้เรือทั้งคู่นั้น ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเหลืออีกประมาณแปดสิบเมตรสุดท้าย
แหมคุณท็อปเข้าใจปล่อยไก่ครับพี่น้องกันแน่นอนครับวันนี้เทพจุฬารักษ์ตัวเรือก็รู้กันอยู่แล้วครับในนามเรืองแสงแต่วันนี้มาในนามเทพจุฬารักษ์โจดีไซน์ครับและแล้วจักรนารายณ์ก็ปล่อยให้เทพจุฬารักษ์ไหลเข้าเส้นชัยแบบสบายๆครับ
ครับ